สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นทำให้ชาติตะวันตกรวมถึงสหรัฐอเมริกาและก็อีกหลายประเทศนั้นได้มีมาตรการการคว่ำบาตรทางด้านรัสเซียโดยเฉพาะเรื่องของการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับจากทางด้านรัสเซียเข้ามาสู่ประเทศของตนเองแต่ว่าล่าสุดนั้นก๊าซพรอมรัฐวิสาหกิจพลังงานยักษ์ใหญ่ของรัสเซียออกมาเปิดเผยนะครับบอกว่าการส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังจีนเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สี่ เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ท่ามกลางมาตรการการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกที่กำหนดเล่นงานรัสเซียเนี่ยครับ ก๊าซพรอมเปิดเผยด้วยว่ายอดขายก๊าซธรรมชาติไปยังบรรดาประเทศต่างๆที่อยู่นอกกลุ่มเครือรัฐเอกราชลดลงเนี่ย ห้าหมื่นหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในช่วง สี่ เดือนแรกลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรัสเซียส่งออกก๊าซป้อนแก่จีนผ่านท่อลำเลียง Power of Siberia ซึ่งเริ่มใช้งานเนี่ยครับในปี สองพันสิบเก้า มีการส่งมอบก๊าซผ่านท่อลำเลียงแห่งนี้ราว สี่พันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในปี สองพันยี่สิบ และมีเป้าหมายส่งมอบอุปทานก๊าซเต็มศักยภาพเนี่ย สามหมื่นแปดพัน ลูกบาศก์เมตรภายในปี สองพันยี่สิบห้า ตามถ้อยแถลงของก๊าซพรอมเนี่ยนะครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียลงนามในข้อตกลงน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติมูลค่ากว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐกับทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีน ในนั้นรวมถึงสัญญาฉบับหนึ่งที่ก๊าซพรอมจะป้อนก๊าซให้กับจีนเนี่ย หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีผ่านท่อลำเลียงใหม่นั่นก็คือ Power of Siberia สอง โดยท่อลำเลียงนี้จะทอดยาวจากเกาะ ซาคาลินทางตะวันออกไกลของรัสเซียสู่มณฑลเหยหลงเจียงทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน เมื่อสัญญาจากสัญญาเมื่อพิจารณาจากสัญญาที่ ลงนามในเดือนกุมภาพันธ์การส่งออกก๊าซของรัสเซียที่ป้อนแก่จีนผ่านเส้นทางตะวันออกไกลน่าจะแตะระดับ สี่หมื่นแปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี คาดหมายว่าท่อลำเลียงใหม่จะเปิดใช้งานภายในปี สองพันยี่สิบหก นั่นหมายความว่าเมื่อรวมกับท่อลำเลียงที่มีอยู่ในปัจจุบันก๊าซธรรมชาติในแต่ละปีที่จะถูกส่งเพิ่มขึ้นเนี่ยระดับราวๆ หนึ่งหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น สี่หมื่นแปดพัน ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ก๊าซพรอมยังทำงานเกี่ยวกับแผนก่อสร้างท่อลำเลียงใหม่อีกแห่งซึ่งจะทอดยาวจากรัสเซียสู่จีนผ่านมองโกเลียนั่นหมายความว่ารัสเซียจะสามารถป้อนก๊าซธรรมชาติให้จีนได้เพิ่มขึ้นราวๆ ห้าหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรในแต่ละปีในขณะที่ตะวันตกนั้นกำหนดมาตรการคว่ำบาตรเล่นงานรัสเซียตอบโต้กรณีการใช้กำลังทหารกับยูเครนทางยุโรปนั้นกำลังหา ทางเนี่ยครับที่จะเลิกพึ่งพาก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับจากรัสเซียส่วนจีนชาติผู้บริโภคพลังงานรายใหญ่สุดของโลกคัดค้านมาตรการการคว่ำบาตรและบอกว่าจะค้าขายกับรัสเซียต่อไปในนั้นรวมถึงเดินหน้าร่วมมือทางน้ำมันและก็ก๊าซธรรมชาติ รัสเซียนั้นมีการส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังจีนเนี่ย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในนั้นรวมถึงผ่านท่อลำเลียงและในรูปแบบก๊าซธรรมชาติเหลวหรือว่า แอล เอ็น จี ขณะเดียวกันก่อนหน้าเกิดสงครามในยูเครนรัสเซียส่งออกก๊าซธรรมชาติไปยังตลาดยุโรปในแต่ละปีเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรรวมแล้วจีนบริโภคก๊าซธรรมชาติทั้งสิ้นเนี่ย สามแสนเจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในนั้นเนี่ย หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรเป็นการนำเข้า จากข้อมูลอย่างเป็นทางการของจีนทั้งนี้ปริมาณการนำเข้าก๊าซธรรมชาติของจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนี่แหละครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าในตลาดรวมนั้นเนี่ยรัสเซียนั้นจะสามารถส่งออกก๊าซได้น้อยลงนะครับแต่ว่าในส่วนของฝากฝั่งจีนนั้นพบว่ามีการส่งก๊าซไปจีนเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะในช่วง สี่ เดือนแรกและก็ถ้าดูจากการดำเนินธุรกิจเนี่ยครับมีการต่อท่อลำเลียงก๊าซเพิ่มมากขึ้นนั้นก็พบว่า จีนนั้นเนี่ยครับจะได้รับก๊าซเนี่ยอีกมากมายเลยทีเดียวจากทางด้านรัสเซียครับ